สวัสดีครับ พบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ กับทีมงานดนวัตโรงกลึงเดชอุดม รับซ่อมปั๊มตัวเดินรถเกี่ยวข้าวทุกรุ่นทุกยี่ห้อ รับซ่อมปั๊มลูกสูบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือน เจ็ด พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พาเพื่อนๆสมาชิกมาดูการซ่อม maintenance เจ้าตัวปั๊ม ดี ซี หกสิบ แล้วก็การคว้านตีปอกเสื้อเกียร์นะครับของ ดี ซี หกสิบ อ่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเสื้อเกียร์แล้วก็ตัวปั๊มนะครับ อ่า ลูกค้าแจ้งรายละเอียดมาปั๊มไม่มีแรงนะครับ แต่เราต้องทำการเปิดเช็ครายละเอียด แล้วก็ทำการ เสนอราคาทำ quotation ให้ลูกค้า นะครับ หลังจากเปิด ปั๊มออกมานะครับ ก็แจ้งรายละเอียดลูกค้านะครับ รายละเอียดก็ ทั่วๆไปนะครับของเจ้าตัวปั๊ม ดี ซี หกสิบ อาการปั๊มหอนไม่มีแรงแล้วก็แรงไม่มีนะครับ ก็จะเกิดจากสาเหตุหลักๆ อุปกรณ์ภายในนะครับ ชิ้นส่วนอ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะนานยาวนานนะครับ ก็ทำให้สึกหรอเป็นธรรมดานะครับ เราต้องทำการปรับปรุงแก้ไข ปรับ รายละเอียดให้ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวไหนที่สามารถซ่อมได้เราก็จะทำการซ่อมเพื่อ save cost ลูกค้านะครับ ตัวไหนที่ไม่สามารถซ่อมได้เราก็จะแจ้งลูกค้าว่าให้เปลี่ยนนะครับ ส่วนรายละเอียดงบประมาณก็ โทรติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะครับ เบื้องต้นลูกค้าไม่ได้แจ้งรายละเอียดมามากนะครับสำหรับลูกนี้ก็อาการก็ยังไม่หนักเท่าที่ควรนะครับ จากการตรวจสอบนะครับ ส่วนเสื้อเกียร์นะครับก็ต้องตีปอกนะครับ เสื้อเสื้อเกียร์เนี่ยเราสามารถตีปอก ตีปอกได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องลูกค้าต้องไปซื้อใหม่นะครับ สามารถตีปอกเป็นอลูมิเนียมนะครับ เพื่อ ให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ปอกปอกของทางร้านเรานะครับ เป็นอลูมิเนียมหนาประมาณห้ามิลนะครับ ตีปอกสวมลงไปแล้วก็ ยึดด้วยสกรูนะครับสามจุดเพื่อไม่ให้ปอกหลุดออกมานะครับ เพิ่มความแข็งแรงให้กับเจ้าตัวปอกด้วยนะครับ สามารถ repair ใช้ได้อีกหลายรอบนะครับ ตัวนี้ก็ทำการ เก็บรายละเอียดเจียปรับระยะทุกอย่างนะครับ ตีบูชบ่าลูกปืน บูชประคองแผ่นเอียงแผ่นกั้นมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมตัวประกอบนะครับ แล้วก็ test แล้วก็ส่งกลับให้ลูกค้า ตัวนี้ลูกค้าต้องการให้ทางร้าน test ให้ดูนะครับ ก็เราก็ จะ test ให้ลูกค้าดูนะครับ ก็การ test นะครับก็จะเช็ครายละเอียดพวก รอยรั่วต่างๆนะครับ อุณหภูมิของปั๊มที่ สมบูรณ์นะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศานะครับ ไม่เกินนี้นะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ test เบื้องต้นก่อน นำปั๊มกลับไปใช้งานนะครับ ลูกค้าส่งมาจากจังหวัด บุรีรัมย์นะครับสำหรับลูกนี้นะครับ มาช่วงเช้านะครับ ช่วงบ่ายก็สามารถส่งกลับได้ test เสร็จเรียบร้อยก็ทำการ packing เตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะครับ กลับไปใช้งานเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงเตรียมรถนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆส่งมาหรือเดินทางมาเองก็นัดหมายล่วงหน้านะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ตามที่อยู่เบอร์โทรที่ให้ไว้ท้ายคลิปนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ สวัสดีครับ